สวัสดีค่ะพี่ลาลี่โอ้จะให้แม่เกาหัวอย่างเดียว พี่ลาลี่พี่ลาลี่ผัดขนเสร็จแล้วเหรอ ขนขึ้นครบไปยังอ่ะลูกอ่ะ อ้วนกลมมากเลยนะพี่ลาลี่ แต่เลิกล่ะ อ้วนกลมของแม่เหรอลูกอ่ะ อ้วนกลมอ่า อ้วนกลมอารมณ์ดีอ่ะลูกอ่ะสวยแล้วค่ะแม่ค่ะ เขาจะไม่ยืนไกลแม่นะคะพี่ลาลี่เขาจะไม่ยอมยืนไกลแม่นะคะ เขาจะถอยมาเรื่อยๆค่ะเขาจะถอยมาเรื่อยๆค่ะอันนี้พี่ลาลี่พี่ลาลี่เอง ทุกคนนี่พี่ลาลี่เองค่ะ อ่าขนกำลังจะขึ้นครบแล้วค่ะ ขนกำลังจะขึ้นครบแล้วค่ะพี่ลาลี่สวยไหมคะทุกคน พี่ลาลี่สวยนะคะสวยแล้ว สวยแล้วค่ะ อ่ะแม่เข้าบ้านแล้วค่ะไปแล้วค่ะพี่ลาลี่ไปกินข้าวแล้วค่ะ ไปแหม่มแหม่มข้าวแล้วค่ะ ไปแหม่มแหม่มข้าวแล้วค่ะแหม่มแหม่มข้าวเออเห็นไหมคะ ก้นตุงเลยค่ะจะไข่นะคะจะไข่อ่าต้องเอามาโชว์แม่ค่ะตัวจริงต้องกินโชว์แม่ตัวจริงต้องกินโชว์แม่ไปเลย เอาไปเอามาใหม่ลูกไปเอามาใหม่หมดแล้วยัง ไปไปเอามาใหม่ เอามากินโชว์แม่ใหม่เดี๋ยว เอามากินโชว์แม่อีก เอามากินเออเอามาเอามาเอามาค่ะเอามา เอามาลูกเอามา เอามาแล้ว ฮะ ก้นตุงตัวบวมเลยค่ะอวบมาก จะไข่ค่ะ ไข่ลมนะคะ จะไข่ลมนะคะนะจะมีคนไข่ลมนะคะอ่า อ้วนกลมอารมณ์ดีอ่ะไปแล้วค่ะพี่ลาลี่ไปกินข้าวกันนะคะอ่ะพี่ลาลี่บอกทุกคนที่ลูกบอกทุกคนที่ค่ะ